สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับยาย นกเด้อค่ะเด้อ มาจอบเบิ่งปลาตอนกลางคืนนะคะว่า เอ่อ เราเติมน้ำเข้าไปแล้วนี่ ปลามันสิบืนหนีบ่ว่าซั้น นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลาบืนเด้อพี่น้อง ฟังเด้อ มันจะมีอยู่ หนึ่งล่ะปลาข่อ สองปลาดุก สามปลาเข็ง นี่ค่ะหลักๆที่ปลาที่มันจะบืน ส่วนปลาอันอื่นก็บ่ค่อยเห็นบืนนะคะ อ่า ปลาบืนนี่คือนี่มัน มันได้น้ำใหม่นี่ค่ะ มันก็จะออกหากินแบบนี้ นี่ มันตื่นน้ำตื่นฝนคือเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะ นะคะ สำหรับการป้องกันของเราก็เฮ็ดจั่งใด เราก็เฮ็ดคูค่ะ คันคูไว้ หรือเอาตาข่าย หรือจะเอาผ้าแยง เอ่อ สังกะสีอิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ มาล้อมไว้เด้อค่ะเด้อ ป้องกันปลาบืนเด้อ ปลาอิหยังที่มันจะบืนแหน่ก็มีจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ เห็นบ่คะได้น้ำใหม่มันก็เป็นแบบนี้ ปลาตื่นเต้นปลาสดชื่นนี่นี่นี่เห็นบ่ค่ะ สิออกมาแล้วนี่ ปลา ปลาบืนเพิ่นว่าเด้อค่ะ มาจอบเบิ่งปลาบืนตอนกลางคืนค่ะ เติมน้ำเข้าไป นี่ค่ะ ปลาก็เริ่มใหญ่แล้วนี่ ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เอาคลิปมาฝากส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ